ก็ยังไม่รู้ว่าน้องไปเอาไอ้กระปุกคัพเค้กนั้นมาจากไหนนะ แบบนี่คือแบบพร้อมลอยไปกับแม่น้ำเลยนะคะน้องโทมัสเนี่ย กระทงแบบอลังการมากดอกคงดอกเข็มนะคะ คิดว่าผ่านไหว้ครู <laughs>
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ชอบกินก่อยพูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง แมพที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมพว่า Dress to Impress นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งแต่งตัวธีมวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เย้ นั่นแหละค่ะ เนื่องจากว่าเรียกว่าวันศุกร์ เอ๊ะ หรือวันนี้ เอ๊ะ พี่ริต้าจะลงวันไหน เอ๊ะ หรือว่าอาทิตย์หน้า เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงแล้วกันนะคะ ใกล้จะถึงเทศกาลวันลอยกระทงกันแล้ว เราก็เลยจะต้องมาแข่งแต่งตัวนะคะ ทีมวันลอยกระทงกันสักหน่อยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพกับพี่ริต้านะคะ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีเพื่ออาชีพกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ริต้าคิทแคทด้วย ฝากเสื้อริต้าคิทแคทใน Roblox ทั้งสิบสีนะคะ วิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั่นได้เลย แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลย และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ก็บอกคุณพ่อคุณแม่ แอดไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูการแข่งแต่งตัวนะคะ ทีมวันลอยกระทงในวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ไป โอเคค่ะ ทีมแรกนะคะ ก็คือนางนพมาศนั่นเองนะคะทุกคน ทีมแรกของวันนี้นางนพมาศ เอ่อ <laughs> ทำไงดี นางนพมาศมีชุดไทยไหมอะหาชุดไทยจากที่ใดดี ตอนนี้เขายังเป็นธีมฮาโลวีนฮาโลเอยทาราใจกันอยู่เลยนะคะเนี่ย เอ่อ แล้วพี่ริต้าหาชุดไทยจากที่ใดดี ทำ ทำผมกันก่อนไหม โอเคนะ เราไปอบผิวกันก่อนได้ เรามีเวลาตั้งห้านาทีนะคะ อืม ที่อบผิวอยู่ไหนนะ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค โอเค ผิวโทนประมาณนี้ เอ้ย แล้วน้องเขาเอาชุดไทยจากไหนกัน น้องเขาต้องไปเสกมาแน่เลยค่ะ น้องจะต้องมี ไอ ดี ไปเสกมาแน่ๆเลยนะคะ แต่พี่ริต้าไม่รู้จะเสกยังไงนะคะเนี่ย เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือชุดที่เราซื้อมาเหรอ เราสามารถทำให้มันเป็นแบบ ว้าว เสียงหมา เราสามารถทำให้มันเป็นชุดไทยได้ไหม How to ไหนดูซิ ดูก่อนเผื่อจะมีแบบลูกไม้ลายลายไทยนะคะ ลองดู อุ้ยแต่มันก็ตรงกระโปรงมันก็อยู่ดีหรือเปล่า โป๊ไหมเนี่ย โป๊ไหมเนี่ย ดูก่อนนะ อยากทำให้เป็นชุดไทยให้ได้มากที่สุด เราไม่มีไอดงไอดีเหมือนคนอื่นเขานะคะ ที่จะ เสกชุดไทยออกมา อันนี้ก็ดูไทยอยู่นะกำลังหาลายเผื่อมีลายอื่นๆที่ถูกใจไม่มีแล้ว อันนี้น่าจะโอเคสุดละ อันนี้คือชุดที่เราซื้อมานะคะ เราหากระโปรงเพิ่มก่อนกระโปรงโปรงกระโปรงกระโปรง ถ้าใส่อันนี้เข้าไปด้วยมันจะแปลกไหมอะไม่เอาอะแปลกแน่ๆ อยากได้กระโปรงเพิ่มอะที่ไม่ใช่กระโปรงอันนี้เพราะว่ากระโปรงอันนี้มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้อะ ชุดก็มีให้เลือกอยู่แค่น้อยนิดนะคะเนี่ย โอ้ยเราไปทำผมกันก่อนก็ได้ สภาพมากอะทำผมกันก่อนนะคะ ผม ผมพวกนางนพมาศเขาต้องทำผมยังไงกันอะอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้อันนี้ขึ้นมาทำไม นางนพมาศเราต้องแต่งหน้าแบบไทยๆ ขออภัยในความกระตุกนี้ด้วยนะคะ พี่ลิต้าอันเนี้ยน่ารักสุดละ โอเค โอเค กระตุกน้อยลงมาแล้วนิดนึงนะคะ ทำเล็บกันหน่อย นี่ทำเล็บแบบไทยๆ เล็บแบบไทยๆ ขออภัยในความกระตุกเมื่อกี้ด้วยนะคะ มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็งอยๆงอยๆเราต้องใส่อะไรเพิ่มไหมว่าความเป็นความเป็นไทย เขาใส่อะไรกันอะคนไทยเขาใส่อะไรกัน อยากได้กระโปรงใหม่อะกระโปรง คือตอนที่เราไม่หานะ เราจะหาเจอกระโปรงเนี่ย พอเราต้องการนะคะ มันจะไม่มาหาเรา เราจะหามันไม่เจอเฮ้ยน้องเอากระมงกงมงกุฎชะดงชะดามาจากไหนกันนะนี่ยังหากระโปรงไม่เจอเลยเนี่ย ใส่กระโปรงอันนี้ได้ไหมกระโปรงนี่นี่อันนี้ด้วย เอ๊ะ มันน่าจะไม่ไม่เห็นแน่ๆเลย เราน่าจะต้องใส่กระโปรงอันนี้แหละ แล้วเราหา accessory เพิ่มเติมแล้วกันให้มันดูเป็นชุดไทยมากยิ่งขึ้น ทำยังไงเนี่ยให้เป็นชุดไทยมากขึ้น ไม่มีความเป็นไทยเลย เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ปะเฮ้ย อันนี้อาจจะเสริมความเป็นไทยขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยนะคะ มีอะไรอีกอะถือดอกไม้ไทยลอยกระทง มีกระทงให้ถือไหมฮะ อาจจะเปลี่ยนสีดอกไม้เหรอ เปลี่ยนไม่ได้ด้วย โอ้เจริญพรญาติโยม เอ่อ มีอะไรอีกอะนี่นี่นี่ทรงสร้อยอะไรก็ใส่ไป เผื่อมันจะเพิ่มความเป็นไทยให้ขึ้นมาได้บ้างนิดนึง เฮ้ยพี่ริต้าแอบเห็นดอกไม้เมื่อกี้นะคะ น่าสนใจ น่าทำบ้าง ดอกไม้ เออ น้องมีความเป็นไทยมากเลย เฮ้ยพี่ริต้าว่าเซตเนี้ยมันมีความเป็นไทยอยู่นะ เออ ใส่เซตนี้ดีกว่าเนี่ย เซตเนี้ยมีความเป็นไทย เฮ้ย นี่ไงมีการติดดอกไม้เราเปลี่ยนสีดอกไม้ได้ไหม โอ้โห ดอกไม้เปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย ก็ต้องตามสภาพแล้วค่ะ ก็อาจจะต้องตามนี้นะคะ ตามสภาพ กระโปรงกระโปรงอะไรก็เปลี่ยนสีไม่ได้ ชุดเราอ่ะ คิดว่าจะเปลี่ยนสีกระโปรงได้แต่ดันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แย่เลย เปลี่ยนสีกระโปรงไม่ได้ ใส่อะไรถุงมือหน่อย มันเป็นชุดไทยตรงไหนนะถามจริงตอนเนี้ย ที่พี่ริต้าทำอยู่เนี่ย มันดูไม่ไทยเลยอ่ะ เฮ้ย นางนพมาศ นางนพมาศของอินเตอร์แล้วกันนะคะ ที่พี่ริต้าใส่อยู่นางนพมาศลอยกระทงที่อังกฤษนั่นเองนะคะ นี่ เออ น้องไปเอามงกุฎชดงชดามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย เออ นี่เป็นการถือกระทงด้วยนะคะ อันนี้พี่ริต้าให้สี่ดาว ถือว่าใช้ได้นะคะ เออชุดก็ตรงตามธีมนะคะ แถมมีกระทงด้วยนะคะ ถือว่าโอเคเลยผ่าน ต่อไปนะคะ นี่ฮักจังนะคะ ฮักจัง โอ้ สวยมากเชียวนะคะ ฮักจัง เอ้ย ฮักจังก็โอเคนะ ฮักจังให้ให้ให้สี่ดาว มีความเป็นไทยนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องสีทอง ครบเลย ถือว่าโอเค ดีเลย โอ้โห ลิต้าคิทแคท ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะคนนี้ ชุดนี่คือ <laughs> อ้าฮ่าฮ่านี่จะเป็นการแต่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่โพสด้วยนะคะเนี่ย อ่ะ โพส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 สักเล็กน้อยนะคะ นี่เออ ทำท่าอะไรก็ได้หน่อยนะคะ <laughs> ไม่มีความเป็นไทยเลย สภาพมาก ต่อไปนะคะ คือโทมัสนั่นเอง โทมัสคีแค่คุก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 นี่ นี่นางมีความเป็นไทยอยู่นะ เออ สี่ดาวนะคะ แบบบ้านๆ มีรองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ พี่ลิต้าไม่มั่นใจว่านางนพมาศเขาใส่รองเท้ากันหรือเปล่าอ่ะ อันนี้จำไม่ได้ โอ้โห คลานไปเลยนะคะเนี่ย และต่อไปน้องพัชชานั่นเอง น้องพัชชา เอ่อ พี่ลิต้าให้กี่ดาวดี สามดาว พี่ลิต้ารู้สึกขัดขัดกับเสื้อกับกระโปรงเล็กน้อยนะคะ รู้สึกขัดขัดอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ คือน้องจินตลาภูลาภนั่นเอง ให้สามดาวนะคะ เพราะว่ามันดูเล็กน้อยดูโล่งๆไปหน่อยนะคะ พี่ลิต้ารู้สึกว่ารองเท้าส้นตึกไม่เข้านะ แต่ของพี่ลิต้าคือไม่ใส่รองเท้าเลย ลืม ลืมใส่รองเท้า เจริญพรมาก นี่ลูกหวายนะคะ ลูกหวายนางนพมาศแบบใด พี่ลิต้ารู้สึก อ๋อแต่ลายสีลายก็ดูเป็นเป็นไทยอยู่นะ แต่พี่ลิต้ารู้สึกแปลกๆอะรู้สึกหน้าเนี่ยอาจจะแต่งแบบ Miss Universe เป็นนิดนึงนะคะ อาจจะลืมความเป็นไทยไปหน่อย <laughs> อันนี้แต่งเป็น Miss Universe ไป กระแตแต่งคล้ายใครเลยพี่ลิต้าคุ้นๆน่ะ โทมัสหรือเปล่า รู้สึกเหมือนแต่งคล้ายๆใคร ให้สามดาวนะคะ รู้สึกยังธรรมดา แต่หน้าสวยดีนะคะ ชื่นชม หน้าสวยหน้าสวย คนต่อไป น้องสวรักษ์นะคะ นี่ โอ้โห ชุดกาลาดินเนอร์ ชุดหางปลาแบบนี้นางนพมาศเขาไม่ใส่กันนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดที่แบบชุดออกต่างประเทศนะคะ พี่ริต้าให้สองดาว แล้ว accessory น้องไม่ค่อยได้ใส่อะไรมาเลย นอกจากมงกุฎนะ ต่อไปน้องจูจี้นะคะ จูจี้ เอ่อ เสื้อกระโปรง เออ หน้าน้องดูความ ดูมีความเป็นไทยดีนะ หน้าแบบแก้มบานๆหน่อย <laughs> เหมือนพี่ริต้าเลย เออ หน้า รู้สึกทรงผมน้องอะฉลาดในการเลือกทรงผมนะคะ แต่ว่าชุดแอบแปลกๆไปนิดนึงสำหรับธีมนางนพมาศ โอ้โห ออกมาคู่กันเลยนะคะ สองคนนี้มาเป็นแพ็คคู่ นี่เดินพร้อมกันด้วย เอ่อ จูจี้กับปุย เอ้ย น้องเอิญกับปุยนุ่นเนาะ ให้คะแนนแพ็คคู่ ให้สามดาวแล้วกัน <laughs> แพ็คคู่ เออ ให้สามดาวค่ะ no comment ค่ะ ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดี ต่อไปน้องก้าวนะคะ ทำไมทุกคนใส่กางเกงกระโปรงนี้กันมาหมดเลยอะเสื้อกับกระโปรงนี่ใส่เหมือนกันเลยนะคะ รู้สึกผมมีความเป็นอินเตอร์ไปนิดนึงพี่นิต้าว่าให้รองเท้าสีแดงมันไม่ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะกับเอ่อนางนพมาศนะคะ ไม่เหมาะกับคนไทย รองเท้าสีแดง และผู้ชนะนั่นก็คือ ก็คือน้องโทมัสนะคะอลินแล้วก็ฮังจังนั่นเอง เออ สวยงามทั้งสามคนนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ พี่ริต้าได้ที่เท่าไหร่ได้ที่ห้าโอเค โอเคอยู่ได้อยู่นะนี่พี่ริต้าได้อยู่นะนี่ แบบอินเตอร์นานาชาติ โอเคต่อไปนะคะ เป็นทีมกระทงนั่นเอง ทีมกระทงนะคะ เราจะต้องแต่งตัวยังไงก็ได้ให้เป็นกระทงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากไปอบผิวให้เป็นสีเขียว ทุกคนไปเริ่มจากอบผิวกันหมดเลยนะคะ ไปให้เป็นอวตารนั่นเอง ให้เป็นตัวแบบอวตารนะคะ อวตาร ให้เป็นเอเลี่ยนนั่นเองนะคะ โอเค เราเข้าไปอบผิว ทุกคนก็คือจะผิวเขียวหมดเลย หรือพี่ริต้าควรฉีก ไม่ควรฉีก เพราะว่าใบตองมันต้องเป็นสีเขียวอ่ะ มันก็เลยต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แต่งไงก็ได้ให้ดูแปลกที่สุดนะคะธีมนี้ เอ่อ สีเขียว พี่ริต้าขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าเราจะใส่อะไรได้บ้าง ดอกบงดอกไม้นี่มันสามารถเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ไหม เออ มันเปลี่ยนเป็นสีขาวเฉยเลยงงอ่ะ เฮ้ย นี่ไงเขียวแฝนมาเชียว เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้พี่ริต้าว่าเอาเป็นสีแดงได้นะ ดอกไม้แบบดอกดาวเรืองดาวโรยดาวดื้อดาวดื้อเป็นเป็นต้นฉบับได้นะ เออเนี่ย เป็นแบบสีแดงใช่ไหม ได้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  ไม่มีปัญหา แล้วมีอะไรอีกอะ มีอะไรที่ต้องมีอีก มันต้องมีอะไรถือนะ รู้สึก ให้มันเป็นดูเป็นกระทงอะน้องทำยังไงกันนะ น้องไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาต่อตัวยังไงให้มันเป็นกระทงอะค่ะ เออ แต่เสื้อต้องไม่สีดำ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเสื้อใส่ก่อน นี่เป็นเกาะอกแล้วกัน เกาะอกสีเขียวนะคะ เป็น watermelon โอ้ยเขาเค้กน่ารักจัง เฮ้ยทุกคนเลยนี่ดูมีกระทงหมดเลย เอากระทงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเอามาจากไหนอะน้องใส่เนี่ยเป็นตุ้มๆอะเอามาจากไหนอะนี่หรอ ไม่ใช่อะเอาจากไหนกันน่ะ โอ้ยพี่ริต้าน้อยอะพี่ริต้าไม่รู้ว่าน้องเขาไปเอากระบะนั่นมาจากไหนอะอันนี้อะไรอะเปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย เอาออกเอาออกเอาออกน้องไปเอากระบะมาจากไหนกันน่ะ อยากได้บ้างใส่ได้ สีเขียว เฮ้ยน้องไปเอากระบะมาจากไหนกันน่ะ บอกหน่อยสิ <laughs> หนูไม่ได้ยินพี่ริต้าค่ะ หนูเลยบอกไม่ได้ เฮ้ยเราต้องหากางเกงด้วยนะจริงๆแล้วอะเนี่ยน้องไปเอากระบะคัพเค้กมาจากไหนกันก็ไม่รู้นะคะ กางเกง ตอนนี้เลยไม่มีกางเกงใส่หากางเกงใส่ก่อน อืมไปเอากระบะคัพเค้กมาจากไหนเนี่ย มันจะมีอยู่แถวนี้ได้ยังไงกัน กระบะคัพเค้ก กระบะคัพเค้ก แล้วทุกคนมีหมดเลยอะพี่ลีแฮชแท็กพี่ริต้าไม่รู้เรื่อง กระบะไม่มีอะดูทรงไม่น่าจะมีกระบะได้เลยเอากระบะมาจากไหนกันเนี่ย เออแล้วเราต้องแต่งหน้าไหมอะแต่งหน้าให้ดูแปลกที่สุดละกัน กระทง นี่นี่นี่แต่งหน้าต้องธีมสีเขียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง cover เป็นใบตองอยู่ แล้วสรุปแล้วน้องเอากระบะมาจากไหนกัน หรือว่าต้องเข้าไปในนี้เหรอ เข้าได้ปะเราต้องเสียโลเหรอ นี่คืออะไรอะมีทางเลือกเพิ่มไหม เราอยากได้กระบะ หาก่อน เผื่อมี พร้อมที่จะซื้อเสมอเมื่อเธอต้องการ แต่มีหรือเปล่า กระบะ ไม่มีแน่เลยอะไม่รู้มาหาจากไหน ตายแล้ว ไม่มีกระบะ กลายเป็นไม่มีอะไรทำแล้วอะเสร็จแล้ว ถืออันนี้ด้วยไหม หรือถืออันนี้ดี เฮ้ย อันนี้ก็ดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วย เฮ้ย จะว่าไปชุดนี้สวยมากเลย เอาเนี่ยจะว่าไปอ่ะโอเค เอ้ย ก็ดูเหมือนเป็นกระทงอยู่นะ ก็ดูดีขึ้น เฮ้ย พี่ลิต้าโอเคนะ เฮ้ย ชุดนี้สวยเนาะ ที่ใส่ด้วย เพิ่มความรกในใจฉัน มีอะไรอีกที่ใส่ได้ กระบงกระบะอะไรเนี่ย หาอยู่ว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ เออ พี่ลิต้าว่ากระทงมันต้องมีดอกดาวเรืองด้วยเนาะ อันนี้เปลี่ยนได้ไหมเป็นกระทงเราใหญ่มาก เพราะตอนนี้เราแบบมีมีแต่สีเดียว ว้าย เริ่มกระตุกแล้ว อ๋อ กระตุกเพราะเราอยู่ใกล้กันนะคะ เราต้องอยู่ให้ห่างกัน แต่ตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว พี่ลิต้ายังไม่รู้จะต้องใส่อะไรเพิ่ม พี่ลิต้าว่าอันนี้ดูไม่ดีเลยอะมันดูทำให้รกมากอันนี้ มันทำให้ดูไม่เห็นกระทง ของพี่ลิต้าก็ดูเหมือนกระทงอยู่ แต่งตัวให้เป็นกระทงมันธีมที่ยากมากจริงหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วนะคะก็ยังไม่รู้ว่าน้องไปเอาไอ้กระปุกคัพเค้กนั่นมาจากไหนนะ อุ๊ยเอ้ยกระทงนะคะแต่งให้ตัวเองเป็นกระทงได้อยู่นะให้สามดาวก่อนละกันต้องรอเปรียบเทียบคนอื่นนะคะน้องบอกว่าเขียวฉ่ำมากจริงทุกคนแบบต่างแต่งตกแต่งเอ้ยแต่งตัวเป็นเขียวกันหมดเลยนะคะเขียวฉ่ำเพราะว่ากระทงไงใบตองมันต้องเป็นสีเขียวอุ้ยเฮ้ยพี่ริต้าชอบคนนี้นะชีบีฮักจังเออพี่ริต้าว่าได้นะสามดาวเอ้ยห้าดาวไปเลยมันมี layer ของกระทงแล้วน้องก็คือแบบแต่งทรงผมอะไรยังเหมือนเดิมโอ้พี่ริต้าน่าใส่ทรงผมเพิ่มเนาะตอนนี้หัวพี่ริต้าแบบล้านแบบโล่งมากๆนี่ต่อไปพี่ริต้าเนี่ยคือข้ามพี่ริต้าไปเลยก็ได้นะคะ <laughs> แต่อันเนี้ยก็ดูออกว่าเป็นกระทงนะแบบหมายถึงว่าพี่ริต้าถือกระทงแต่ตัวพี่ริต้าจะไม่ใช่กระทงงงมากไม่เป็นไรค่ะให้คะแนนตามชะตากรรมได้เลยนะคะพี่ริต้าเป็นคนยอมรับความจริงอยู่แล้วไม่ดีก็คือไม่ดีค่ะนี่ต่อไปโทมัสโอ้โหอลังการงานสร้างมาเลยแต่งตัวเป็นกระทงนะคะอ่ะเอาไปเลยห้าดาวถ้าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ต้องให้เขาแล้วนะคะเนี่ยแบบนี่คือแบบพร้อมลอยไปกับแม่น้ำเลยนะคะน้องโทมัสเนี่ยอลังการเวอร์อ่ะเอาคนต่อไป น้องพัชชานะคะนี่มาเป็นคัพเค้กเลยอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นความเป็นกระทงนะพี่ลิต้าว่าเห็นแค่ layer เนื่องจากคัพเค้กมันค่อนข้างใหญ่นะคะให้สองดาวแล้วกันเขียวฉ่ำกันทุกคนเลยต่อไปน้องปุยนุ่นนี่ออกมาเป็นคู่กันอีกแล้วนะคะปุยนุ่นกับน้องเอิญนะคะเอ้ยพี่ลิต้าว่าชอบนะพี่ลิต้าว่าดีให้ห้าดาวคู่ดูโอนี้นะคะกระทงแบบอลังการมากดอกคงดอกเข็มนะคะคิดว่าผ่านไหว้ครู <laughs> หุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียบอันนั้นวันแม่ค่ะอันนี้ต่อไปน้องจินตลานะคะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์เชียร์นะคะเนี่ยโอ้โหจะไปเชียร์ที่ไหนแล้วนะคะเนี่ยเอ่อให้สองดาวแล้วกันพี่ลิต้ารู้สึกว่ายังไม่ได้กลิ่นความเป็นกระทงเท่าไหร่นะคะได้กลิ่นแต่ความเป็นคัพเค้กนะคะตรงเอวน้องน่ะต่อไปนะคะน้องลูกหวายโอ้โหมาในธีมฮาโลวีนเชียวนะคะนี่คัพเค้กกันอีกแล้วนะคะเอ่อพี่ลิต้าก็ยังรู้สึกไม่ได้กลิ่นความเป็นกระทงนะคะขออนุญาตให้สองดาวแต่แดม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 เอาคนต่อไป น้องกระแต นี่ก็มีมีความเป็นกระทงนะคะแบบเรียบง่ายให้สามดาวน้องมีดอกไม้นะคะที่เน้นธีมสีเขียวนะคะอยู่บนหัวด้วยนี่เฮ้ยพี่ลิต้าว่าคนนี้มีความเป็นกระทงนะคะด้วยสีสันที่ฉูดฉาดนะคะของดอกมงดอกไม้มาเต็มเอาไปเลยสี่ดาวเยี่ยมยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวยอดกล้วยยอดยอดทุกต้นดีมากค่ะขอบกระทงกลับไปด้วยต่อไปน้องจูจี้นะคะน้องจูจี้นะคะจูจี้ยังมีความเป็นคัพเค้กอยู่นะคะให้สองดาวเอ้ยแต่ว่าพอมีดอกไม้ตรงนี้ขึ้นมาก็โอเคนะเป็นคัพเค้กกระทงดีนะคะคัพเค้กกระทงหัวเขียวไปนิดนึงนะคะหัวสีแป้นไปนิดนึงนะคะสีแป้นไปนิดนึงนี่น้องก้าวโอ้โห มาแล้วคัพเค้กเอ่ยคัพเค้กใจ ดอกไม้เขาเต็มอยู่นะ คนนี้ให้สี่ดาวนะคะ ดอกไม้เยอะเลยนะคะ บนหัว องค์ทรงเครื่องใดๆ และผู้ชนะนั่นก็คือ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 นะฮักจังโทมัสและน้องก้าวนะคะ เรียกว่าเหมาะสมทั้งสามคนนะคะ สมกับเป็น แชมป์จริงๆ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งแต่งตัวนะคะ ทั้งทีมนางนพมาศและทีมกระทงในวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว kitcat ตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัว kitcat น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาจจะแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ rita kitcat นะคะ ฝากเสื้อ Rita Kitcat ในเกม Roblox ทั้ง สิบ สีด้วยนะคะ เจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือกดไปที่ Roblox ริต้าและคีย์เขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ และสุดท้ายฝากเสื้อ Rita Kitcat ในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดนใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วย ใครที่อยากได้บอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ แอด rita kitcat shop กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้